นี่ก็คือหญ้าที่ตัดทิ้งเลยนะน้องๆ เห็นไหม คิดดูถ้าเกิดว่ามันออกไปแบบว่าข้างนอกเนี่ย เอาแล้วนะครับผมโอเคนะฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง น้องๆครับผมน้องๆเนี่ยเคยได้ยินคำว่าเอเลี่ยนสปีชีส์กันไหมครับอ่ะเขาบอกว่า เอเลี่ยนสปีชีส์เนี่ยคือสัตว์ต่างถิ่นนะครับผมที่หลุดหรือว่าไปเจริญเติบโตในธรรมชาติบ้านเรานี่แหละนะครับผมหนึ่งในนั้นเขาใส่ร้ายอีกัวน่านะครับผมว่าเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ของประเทศเรานะครับผมวันนี้เนี่ยพี่จะมาพิสูจน์กันดีกว่านะครับผมว่าอีกัวน่าถ้าเกิดว่าหลุดไปในธรรมชาติเนี่ยมันจะเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ได้จริงหรือเปล่านะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมก็มุมเดิมที่เดิมนะครับผมการที่จะทดลองกับอีกัวน่าเนี่ยก็ ต้องมาเอาอีกัวน่าก่อนหนึ่งตัว วันนี้เราก็จะใช้กรีนอีกัวน่าเหมือนเดิมนะฮะ นี่ แกงหมูตอน แกงหมูตอนอยู่ตรงนี้ นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะใช้น้องกระเทย เพราะว่าน้องกระเทยเนี่ยเชื่องแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยนะฮะ อ่ะอันนี้ นะฮะนี่เป็นลีโอวันนี้เป็น อากาศมันอึมครึมนะฮะลีโอเปลี่ยนสีเป็นสีโทนดำ นั่นก็ไอเฉิม นะครับ เอาล่ะนะครับผมน้องลีโอเห็นไหมหลับตาพริมเลยอ่ะไปเดี๋ยวเราเอาลีโอนะครับผมไปทำการทดลองโดยการ เอาไปเดินข้างนอกดีกว่านะฮะดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันกินอะไรได้บ้างในธรรมชาติเนี่ยเขาถึงบอกว่ามันเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์นะครับ โอ้ยหนักมากเลย มาหน่อย มาหน่อย ฮัลโหล อ่ะอ่ะอ่ะนี่ นี่นะครับผมอ่ะ ดิ้นนิดนึง เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราปิด คอกกันก่อนปิดประตูกรงก่อน เอาละนะครับผมนี่หนูกระเทยก็อยู่บนบ่าของพี่เรียบร้อยแล้วเห็นไหม น่ารักมากเลยนะครับเชื่องมากนะและขอย้ำนะครับผมว่าผมไม่ได้เหยียดเพศนะที่มาของชื่อนี้นะครับผมผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปหลายๆคลิปแล้วแหละอ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาลีโอนะฮะมาวางไว้กับพื้นนะครับผมแล้วดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะไปกินอะไรได้บ้างโอ้โหมันจะกินได้หรือเปล่านะฮะ อ่ะ นี่นะครับผมตอนนี้น้อง กระเทยก็ อ่า อยู่ที่พื้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่เขาเลียก็คือกำลังสัมผัสกับ อ่าอากาศนะครับชิมรสอากาศอยู่ นี่ก็ อากาศมันอึมครึมนะฮะอีกัวน่าเปลี่ยนสีประมาณอย่างนี้นะฮะ เอาละนะครับผมตอนนี้น้องกระเทยเดชก็อ่า เริ่มที่จะแทะเล็ม นะครับ นี่เป็นผักพื้นบ้านเลยนะครับผมน้องๆฮะ เนี่ยนี่ก็เป็นผักพื้นบ้านบางทีเขาก็บอกว่ามันเป็นหญ้านะฮะแต่ว่า แถวภาคเหนือเขาก็กินกันเป็นผักพื้นบ้านนะครับผมใส่พวกแกงโคงแกงแคนะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งอย่างแล้วนะครับผมที่อีกัวน่าเนี่ยสามารถกินได้ เนี่ยเห็นไหม ชิลมากเลยน้องๆครับ อ่ะ อันนี้นะครับผมเป็นหญ้าดอกขาวนะฮะนี่ หญ้าที่มันแบบชอบติดกางเกงอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปให้ กระเทยของเรา ดูดีกว่านะฮะว่ามันกินไหมเพราะว่ามันขึ้นอยู่เต็มมากเลย กินไหม เห็นไหม เนี่ยน้องๆไอ้หญ้าที่มันแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ ไอ้หญ้าอย่างเงี้ยนะครับ มันก็กิน โอ้ คือมันกินไม่เลือกเลยน้องๆครับ เนี่ยมันก็กิน คือแบบว่ามันมันแค่หญ้าน้องๆมันก็กินนะ อ่ะโอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็น ใบตูนหรือใบบอนนะครับผมที่เอาไว้แกงกัน นะฮะที่มันชอบขึ้นอยู่แบบว่าริมน้ำ นี่ก็ลองดูอีกหนึ่งอย่างนะครับผมว่าถ้าเกิดว่า ปล่อยอีกัวน่าไปมันจะกินไอเนี่ยได้หรือเปล่า นะ เนี่ยตอนนี้คือคุณกระเทยก็ยังแบบว่ากินผักของเรากินแบบผักริมรั้วยังแบบสบายๆเลยอ่ะกินไหม เห็นไหม มัน มันไม่เลือกเลยนะน้องๆมันก็กินทุกอย่างครับณตอนนี้นะ ฟังเสียงฟังเสียง เฮลโลมีคนอยากออกมาเหรอจ๊ะ มีคนอยากออกมาเหรอจ๊ะ <laughs> เนี่ยนะครับขนาดว่าอิบบอนหรือตูนที่มันอยู่ริม อาทางหรือว่าริมน้ำที่มันแบบว่า เป็นโคลนๆหน่อยอ่ะน้องๆครับอีกัวน่าของเราก็ยังสามารถที่จะรับประทานได้ นะครับ ดีมันเป็นบอนธรรมดามันไม่ใช่บอนด่างนะครับ ไม่งั้นคงไม่กล้าให้กินนะนะ นี่โอเคครับผมน้องๆฮะตอนนี้พี่ก็เจอตำลึง นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไปในธรรมชาติอีกัวน่าของเราก็จะมีตำลึง แล้วก็มาลองดูกันดีกว่า มันจะกินตำลึงไหมเนี่ย เฮ้ยกินตำลึงไหม ตำลึงเอาไหม ตอนนี้น้องกระเทยของเรากำลังแทะ <laughs> เมื่อกี้แทะดอกไอ้ใบอัญชันตอนนี้ก็ มากินใบตำลึงละ อ่ะกินอะไรต่อ อ่ะตำลึงไหม เนี่ยมันก็แทะไปเรื่อยๆครับ กินไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ อ่ะนี่เดี๋ยวลองลองอีกหนึ่งตัวนะฮะ ตัวนี้เชื่องนะครับผมไม่ค่อยหนีไปไหนหรอกแต่ไม่ค่อยได้ออกมาเล่น นี่เป็นตัวผู้นะครับ นี่ สีตัวนี้คือแบบว่าสวยมากเลย มาเอามาข้างนอก เร็วๆไม่ได้ตัดเล็บเลย นี่เอานะครับอันนี้ก็หญ้าอะไรก็ไม่รู้ที่เขาก็ตัดกันทิ้งเหมือนกัน ไม่ใช่อีหญ้าดอกขาวนะ เนี่ยดอกมันจะเป็นแบบว่าดอกสีอย่างเงี้ย นะฮะนี่เดี๋ยวเราลองให้อีกัวน่าของเรา ว่าถ้าเกิดมันมาเดินไปเนี่ยมันจะกินไหมน่ะ น้องกระเทย กินไหมลูก น้องกระเทยลูก โอ้ไม่เหลือครับ น้องๆครับ ไม่เหลือ กินทุกอย่างจริงๆ อ่ะนี่นะครับ ก็มีหญ้าดอกขาวกับหญ้าอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองนะฮะ เนี่ย นี่อีกตัวหนึ่ง ก็กินนะน้องๆครับ นี่ก็คือหญ้าที่ตัดทิ้งเลยนะน้องๆ เห็นไหม คิดดูถ้าเกิดว่ามันออกไปแบบว่าข้างนอกเนี่ยเจอธรรมชาติจริงๆนะครับมันจะ มีชีวิตรอดได้แบบว่าโคตรง่ายและก็โคตรสบายเลยน้องๆครับ เดี๋ยวมาดูอีตัวนี้จะกิน ต้นบอนไหม นี่ กินไหม มีแมงวันมาเกาะด้วย ก็กินเหมือนกัน โอ้โห คือแบบว่ามันไม่เลือกเลยน้องๆครับ เอาล่ะนะครับผมเดี๋ยวเราพา น้องกระเทยของเราเนี่ยกลับบ้านดีกว่านะฮะ อย่าหลุดไปเลยนะลูกนะเอเลี่ยนจะปีจี้เลยนะลูก อ่ะเกาะตรงนี้ก่อน เล็บยาวไม่ได้ตัดเจ็บมากเลยน้องๆ อืมนี่ก็พาน้องกระเทยกลับบ้านแล้วโอ้โหอ่าอ่ากลับบ้านกลับบ้านนี่ เอ้ยเขาไปเที่ยวมา เขาไปเที่ยวมาไม่พาตัวเองไปหรอก <laughs> เห็นไหมอยากมีเรื่องเหรอ เอ้ย ไปไหนมา ไม่พากันออกไปเลย <laughs> อันนี้ มันไม่ได้กัดกันนะน้องๆครับ มันก็ทักอย่างกันอย่างนี้แหละ อ้าวละนี่น้องๆครับเดี๋ยว เราลองกับอ่ากระบองเพชรเสมาที่มันชอบขึ้นอยู่ริมทางกัน เนี่ยมันจะเป็นอาหารให้มันได้ไหม นะครับ อ่ะกินไหม กินไหม อ่ะไม่รอด อร่อยเลยแหละอย่างเงี้ย อ่ะนี่น้องๆครับเห็นไหม เนี่ยนี่ก็เป็นเถาที่เขาก็ทิ้งกัน ที่เขาก็ตัดทิ้งกันนะฮะ ขึ้นอยู่ตามสวน กลิ่นก็เหม็นๆหน่อย อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปลองดูไอ้ เออนี่ ไปลองดู เฮลโลกินบ่กินบ่อ่ะ กินบ่ กินบ่ <laughs> ไม่รอดจ้ะ สารพัดนะฮะที่มัน กินได้ เนี่ยก็เห็นไหมคือแบบ อย่างเงี้ยที่เขาตัดทิ้งอ่ะน้องๆมันก็กินแบบว่าอร่อยอร่อยเลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะก็คงจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วนะครับผมว่า อีกัวน่าของเราเนี่ยมันสามารถเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ได้จริงๆนะครับผมน้องๆฮะ คือมันกินใบไม้ใบหญ้ามันกินแบบโอ้โห หญ้าดอกขาวที่มันแบบคนเขาจ้างกันไปตัดอย่างเงี้ยตัดทิ้งตัดขว้างมันก็กินแบบ อร่อยอร่อยมากเลยใบตูนใบบอนมันก็กินได้นะ พวกพืชผักต่างๆริมรั้วผักริมรั้วนะครับมันก็กินได้นะน้องๆนะ เมื่ออีกัวน่านะครับผมของเรามันหลุดแล้วก็ไปเติบโตรวมถึงไปแพร่ขยายพันธุ์ในธรรมชาตินะครับผมมันจะทำให้อีกัวน่าของเราเนี่ยเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะว่าอาหารการกินของมันครบถ้วนนะครับผมว่าเราก็มีแดดมีอะไรแบบให้มันเติบโตได้แบบ สุดยอดมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็ต้องอ่า ดูแลสวัสดิภาพของสัตว์โดยการสร้างกรงนะครับผมหรือสร้างที่อยู่อาศัยให้มันคงทนแล้วก็แข็งแรงนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ออกไปเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์นะครับ ถ้าถามว่าเอเลี่ยนสปีชีส์เนี่ยนะครับผมมัน มีข้อเสียยังไงล่ะทำไมมันถึงแบบ เขาไม่อยากให้มันเป็นนะครับผมเพราะว่าเอเลี่ยนสปีชีส์นะครับผมมันจะไปแย่งถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับผมของสัตว์พื้นถิ่นของประเทศไทยนะครับผมรวมถึงไปแย่งอาหารนะครับผมและทำให้ระบบนิเวศของประเทศไทยเนี่ยเสียสมดุลนะครับผม และที่สำคัญนะครับผมน้องๆฮะมันทำให้ราคาของสัตว์ชนิดนั้นเนี่ยมันตกลงไปด้วยสำหรับผู้เพาะขยายพันธุ์นะครับผมคงไม่จะคงไม่ชอบ อะไรแบบนี้แน่นอน นะฮะเรื่องราคาตกเนี่ยแหละนะครับผม นะฮะก็ยังไงนะครับผมก็ฝากน้องๆว่าให้ดูแลรักษาเอาไว้ให้ดีนะครับผมไม่ใช่ว่า เบื่อแล้วก็ปล่อยทิ้งไปหรือว่าทำมันหลุดแล้วก็ไม่ได้ตามหานะครับผมโอเคนะผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมก็อย่าลืมติดตามชมช่อง B Bank Channel กันเนี่ยก็อ่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ